มาทำเซตนะครับที่ดอนสุเทพก็มันเป็นเซตของน้ำค้างนะแต่ก็เหนื่อยอยู่แช่ปั่นแช่หวัดนะครับประมาณโซนสามโนสี่ยี่สบนาที20สาที2เซตขึ้นดอยเนาะถ้ามีเสียงหอบก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เหลืออีกเซตหนึ่งนะคะวันนี้พักคุมคืมกับมันไม่ตกก็เลยออกมาหวังว่าขึ้นไปจะไม่ตกไม่ได้กลัวเปียกนะกลัวลื่น เมื่อวานก็ไม่ได้ไม่ได้ออกน้อยก็ปั่นหน,น,นึ่งพันเสาร์นี่ครูดาวนะคะสิบนาทีแข่งหนึ่แงแม่ ระหว่างทำเซตไปนะครับเดี๋ยวมาตอบคำถามจากคลิปที่แล้วดีกว่าก็จริงๆก็ตอบไปแล้วนะครับในคอมเมนต์เนาะคือกอนอื่นในคอมเมนต์เราเนี่ยคือมีทั้งผมแล้วก็นักค้างเข้าไปตอบนะครับถ้าสังเกตเพื่อป้องกันความสับสนเนาะถ้าผมตอบเองผมจะใส่ชื่อไว้ข้างหลังนะครับแต่ไหนไม่มีชื่อก็น่าจะเป็นนักค้างแหละ <c oughs> คำถามแรกนะครับก็แว่นเนาะถามว่าแว่นปรับแสงเราไงบ้างใช้ดีไหมแว่นที่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับเป็นของออทาริสนะครับก็พวกเราก็ได้มาตั้งแต่ตอนวางขายนะครับ <c oughs> แล้วก็ใช้มาตลอดเนาะเอาแบบรีวิวส่วนตัวเลยนะครับก็ค่อนข้างชอบนะแล้วก็โอเคมากเลย เพราะว่าข้อดีคือมันไม่ต้องเปลี่ยนหลายแว่นคือมันใช้ได้ทุกสถนานการณ์นะครับ <c oughs> ถ้าหอบก็อย่าว่ากันนะครับเออมันเป็นเล่นปรับแสงเนาะแล้วใช้ได้ทุกสถนานการณ์อย่างตอนนี้คือฟ้าครึ้มนะครับก็ใช้ได้ไม่หมึดส่วนอนที่ถามว่าเวลาแดดจัดเนี่ยเอาอยู่ไหมเอาอยู่นะครับคือเร เราเจอมาทุกแดดแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหาเลยเอร ต่อนะครับไม่เป็นปัญหาอะไรเลยนะครับทั้งแดดจัดแต่แค่มองแสงตรงๆอาจจะไม่ไหวนะครับแต่เอาจริงๆห,หลายๆเลนก็คงไม่ไหวเหมือนกันเมื่อเราไม่จำเป็นต้องไปมองวปที่แสงตรงๆแล้วนะนะด้วยราคานะครับที่ตอนนี้ก็ยังขายพันพันก่าบาทพันแปดมั้งนะครับกับน้ำหนักวัสดุงานประกอบเนาะก็ผมว่าดีเลยแหละสู้แบบ แบรนดดังๆได้เลยก็มีให้เลือกหลายสีหลายแบบนะครับก็ไปลองหาดูเอาหรือว่าเรามีลิงก์อยู่นะครับใต้คลิปก็สนับสนุนพวเราได้ อเลยก็ละวก็ที่ถามนะครับว่ากินกันแรกไหมกินนะครับนี่กินนะครับก็กินตลอดนะครับก็ดูว่าปกติถ้าปั่นแบบชั่วโมงหนึ่งอะประมาณชั่วโมงหนึ่งหรืว่าไม่ถึงชั่วโมงคือไม่กินผมคือพวกเราเนี่ยจะกินแต่น้าเปล่าแต่ว่าถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงหรือว่าแบบเหงื่อเราออกเยอะๆจนเรารู้สึกว่ามันต้องเติมเกลือแร่เข้าไปเลยเ,ออเราจะกิน,ก,นก็คือต้องดูตามตามสภาพที่เราปั่นกับสภาพร่างกายเราในออแต่ละครั้งอ่างเงี้ยแต่ก็เอาแบบแง่ายๆเลยก็คือเกินหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปครับพยายามกินเกลือแร่สลับกับน้าเปล่านะครับแล้วก็ดูความดูที่ความหนักของการปั่นด้วยคือถ้ามันหนักมากๆก็กินเยอะได้ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้หนักขนาดนั้นก็อย่ากินเยอะเกินไปครับกินเกลือแร่เยอะไปมันจะบวมคือปั่นอยู่มันจะรู้สึกอืดๆอเนี่ยมันกินโซเดียมเยอะเกินไปนะครับก็ดูดูที่การปั่นของเราด้วยถ้าแบบสบายๆก็แวะเซเว่นกินสักขวดนึงก็ได้หรือว่าถ้าจะเอาแบบเป็นซองเกลือแร่เป็นซองผสมน้ำเออซองละห้าบาทเจ็ดบาทงเงี้ยก็ได้นะครับใส่เอาน้ําไปสองขวดคนนึงเป็นเกลือแร่คนนึงเป็นน้ําเปล่าอะไรเงี้ยก็จิบสลับกัน เดี๋ยวลงกันแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้จะลงช้าหน่อยเพราะว่าถนนลื่นแล้วก็ตามทางที่ขึ้นมามันจะมีแบบด้วยฝนมันตกช่วงนี้ฝนตกหนักทุกคืนเลยก็เลยมันจะมีพวกใบไม้พวกขี้ดินพวกเศษกวดอยู่ตามตามทางเนี่ย<ม>ก็เลยจะลงช้าๆหน่อยเซฟดีกว่า ปสบอะไรตัวนั้นที่เรมหมักเห็นสีแดงๆนั่นไหมปลาหินบาดใหญ่มากโอ้แต่เล็กมากนะครับใช่อันนี้มันแบบพบครับอ๋อแล้วนี่นะซาสีอย่างนี้ได้มีใครประมาณ2เป็น2เป็นอ๋อตัวนี้ยางลรอนะครับแปะยางนิดนึง ขอบคุณครับไปกันต่อไปกันต่อหมด กลับถึงบ้านก่อนฝนตกพอดีก็วันนี้ก็ปั่นเสร็จแล้วนะครับเกือบ3าชั่วโมงเนาะวันนี้อาจจะไม่ได้นานมากเพราะว่ากลัวฝนตกนะครับก็เลยรีบกลับมานก่อนมันมืดละมันเริ่มมืดแล้ว ก็สุดท้ายนะครับเรื่องพูดถึงเรื่องกินยังไม่จบสุดท้ายก็ให้ให้ดูที่เป้าหมายนะครับแล้วก็เราปั่นหรือเราซ้อมคือถ้าซ้อมนะครับมีจุดมุ่งหมายในการทําอยากทําให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นไปแข่งอะไรเงี้ยนะครับเรื่องการจินก็ควรจะผมแนะนำว่าให้วางแผนการจินกันนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราปั่นเล่นไปเฉยๆอันนั้นคือก็แล้วแต่ละครับอยู่ที่ความสบายใจนครับแต่ สำหรับพวกเราผมกับน้องค้างก็คือเราก็อยากเราซ้อมเราก็อยากแข็งแรงขึ้นเราก็อยากมีร์แมนที่ดีขึ้นนะครับเรื่องการกินเราก็ต้องมีการวางแผนกันมีการคอนโทรนะครับกินมากน้อยเท่าไหร่ใครที่อยากลองทําตามก็ลองได้ครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีสูตรตายตัวครับอยากให้ลองดูร่างกายตัวเองอเพราะว่าสูตรเรากับอาจจะไม่เหมาะกับบางคนอเอออย่างเงี้ยลองดูที่ร่างกายตัวเองว่าถ้ากินเท่าไหร่แล้วมันไหวเนี่ยก็กินเท่านั้น ก็แนะนําค่ะก็คืออย่างที่พี่เจดบอกก็คือโปรแกรมปกติมันเรากินประมาณนี้ใช้ประมาณนี้แล้วก็เราดูจากดูร่างกายตัวเองด้วยว่าซ้อมหนักเท่าไหร่มันถึงจะต้องเติมอย่างเงี้ยบางทีอ่ะอาจจะไม่ทันชั่วโมงหรือ30มนาทีด้วยซ้ำก็หิวแล้วอะไรเงี้ยก็กินให้ให้ฟังร่างกายดีกว่านะอะไรเงี้ยก็ต้องลองลองดูกันแบบก็ต้องลองดูไปว่าเฮ้ยวันไหนที่ปั่นหนักแล้วถ้าเกิดว่าเราจะกินแบ่งกิน30 30าเงี้ยมันยังหิวมันไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็เติมถ้าหิวก็เติมเลยคือไม่ต้องรอเป็นแบบว่าตามตามเวลาเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใ่ะแนะนําว่าอาะด็ปรับใช้กับร่างกายเพราะว่าร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเอาข้าวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนนะคะแล้วก็ฝนตกพอดีเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบ